อันนี้ก็จะเป็นป่า ธรรมชาติที่ชาวไร่อนุรักษ์ไว้ ยังไม่รื้อมาทำไร่เลื่อนลอยนะครับ เนี่ยป่าดั้งเดิมเลย ป่าดั้งเดิมก็จะมีต้น เขาเรียกอะไร ใบ ต้นหนามแรดอันนี้ ต้นฝางนะครับเนี่ย ดั้งเดิม ต้นฝาง เนี่ย กำลังออกดอกออกฝัก สรรพคุณก็ช่วย บำรุงเลือด เนี่ยครับเอาแก่น โดยเฉพาะ ผู้หญิงอะไร ที่เลือดจางเนี่ย บำรุงเลือด ใช้แก่น เนี่ยใช้แก่นมาต้ม แล้วก็ ถัดไปนี่ตัวฉกาจเลย รู้จักไหมครับนี่ เป็นพวงเลยครับ เนี่ย แต่สรรพคุณไม่ธรรมดานะครับลองดูได้ เนี่ย แต่ต้องมาแปรรูปให้ถูกวิธี เม็ดนี่สามารถมา ช่วย เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ เพิ่ม น้ำสเปิร์มแก่ผู้ชาย แล้วก็แก้เมื่อยแก้ปวดทำให้ พักผ่อนนอนหลับได้ดีครับเนี่ย เอาเม็ด แต่ ฝักมัน มีขนระคายเคืองต่อผิว อย่างแรงถ้าทำไม่เป็นนะครับ นี่มาตรวจ ไล่ติดป่าก็ ระมัดระวังเรื่องนี้นะครับเนี่ย โดนเฉี่ยวขึ้นมาครับ รับรอง ต้องรีบกลับ หน่วยไปอาบน้ำ นี่โอ้โหเนี่ย เต็มเลยครับ เนี่ย เป็นป่าแท้ดั้งเดิมเลย อันนี้ไม่รู้ว่าลูกอะไรครับนี่เต็มเลยครับ ไม่รู้ว่ารับประทานได้หรือเปล่าไม่กล้าชิมครับ น่าจะเป็นผลไม้ป่าชนิดนึง เนี่ยครับ คงจะยังไม่สุกอะลูกเขียวอยู่ นี่ เป็นป่าดั้งเดิมที่ ชาวไร่อนุรักษ์ไว้ ก็คงไม่กี่ไร่หรอกถัดไปก็จะเป็น ไร่เลื่อนลอยเป็นแปลงมันสำปะหลังมั่ง เป็นอ้อยมั่งนะครับเนี่ย ก็มายืนยันแปลงอ้อยแปลงนี้ ก็เดินดู เหลือบเห็นฝักกฐินที่แรกก็จะเก็บฝักกฐิน เอาไป ทานกับขนมจีน นี่ครับ มันไม่รู้ว่าเพื่อนๆทานเป็นหรือเปล่า เนี่ย เม็ดกำลังแกะ เอาไปทานกับขนมจีนนะครับ แต่ก็ไม่กล้า เห็นหมามุ้ยเข้า กลัวจะขนจะปลิวใส่ครับ นี่ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ